ช่วงนี้คลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรงนะครับคุณผู้ชมอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้คนที่โดยสารทางเรือยังไงต้องปฏิบัติตามคำแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องสวมเสื้อชูชีพนะครับล่าสุดเนี่ยมีเกิดอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวครับเนื่องจากว่าคลื่นลมแรงก็เลยมีรอยแตกที่ท้องเรือเหตุเกิดใกล้กับเกาะกระดาษที่จังหวัดตราดนะครับทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปในเรือเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้เร่งให้ความช่วยเหลือนำนักท่องเที่ยวเกือบ100ชีวิตและลูกเรือกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยทุกคนครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับคือเรือลำที่เกิดเหตุแล่นอยู่ระหว่างเกาะกูดกับแหลมศอกใกล้กับเกาะกระดาษจังหวัดตราดครับเรือลำนี้เป็นเรือท่องเที่ยวนะครับชื่อว่าเสือดำโกลัมบรรทุกนักท่องเที่ยวมา92คนแล้วก็ยังมีลูกเรืออีก10คนโดยรับนักท่องเที่ยวมาจากท่าเรืออ่าวสลัดที่ตำบลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือแหลมศอกหมู่ที่6ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดครับแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุมีรอยแตกที่ท้องเรือน้ำก็เลยเข้ามาในเรือเป็นจำนวนมากซึ่งสาเหตุที่มันมีรอยแตกเนี่ยก็เกิดจากในทะเลเนี่ยคลื่นลมแรงมากจนทำให้ท้องเรือแตกนะครับจากการประเมินของกัปตันก็เห็นว่าอาจจะเป็นอันตรายจึงทอดสมอแล้วก็แจ้งบริษัทเจ้าของเรือให้ทราบจากนั้นก็ประสานบริษัทเรือที่เป็นพันธมิตรเข้าช่วยเหลือครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอ็กซ์เพรสบริษัทชลทีเรือเร็วประมงแล้วก็ศรชลจังหวัดตราดเข้าไปช่วยเหลือทั้งผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือปลอดภัยทุกคนนะครับโดยส่งผู้โดยสารถึงท่าเรือแหลมศอกไปเมื่อเวลา 13:30 น.ทางนี้ขณะเกิดเหตุเนี่ยเดชะบุญว่านักท่องเที่ยวทุกคนสวมเสื้อชูชีพนะครับไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดซึ่งการช่วยเหลือครั้งนี้นายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ลงพื้นที่ติดตามและบัญชาเหตุการณ์ด้วยครับ